ลูกขอนอบน้อมคารวะสักการะบูชา พ่อปู่ฤาษีสมิงไพรด้วยจิตศรัทธา บัดนี้ขออัญเชิญทิพยาน บารมีพ่อปู่ฤาษีสมิงไพรโปรดเมตตาประทานทิพยานลงนะ หม้อน้ำมนต์นี้เพื่ออาบชำระล้างอวิชชาเสริมปัญญาแก้ทุกข์ให้พ้นทุกข์ของ นางนวลคำแก้วเพื่อถอนคำสาปแช่งต่างๆอาฆาตพยาบาทอาถรรพ์พลังลบพลังดำไสยเวทต่างๆถอนออกคืนสู่ธรรม โอมปูฤาษีสมิงไพสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอมปูฤาษีสมิงไพสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอมปูฤาษีสมิงพายสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอมปูฤาษีสมิงพรายสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอมปูฤาษีสมิงพรายสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอม ด้วยบารมีแห่งพ่อปู่ฤาษีสมิงไพรถอนคำสาปแช่งทั้งชาตินี้ และอดีตชาติสาธุสาธุสาธุโอม สาธุ โอมพ่อปู่ฤาษีสมิงไพรสมิงอิทธิสมิงเตชะสิทธิพนานานะประสิทธิเมโอมถอนคำสาปแช่งอวิชชาต่างๆถอนออกคืนสู่ธรรมสาธุสาธุโอม